สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวันนี้นะคะ บรรยากาศวันเด็กก็มาค่ะ วันนี้ครูอิ๋วอยู่ที่น้ำตกค่ะ น้ำตกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำนะคะ มีผู้คนมาเล่นน้ำมากมายเลยทีเดียวเลยนะคะ ธรรมชาติสวยสดงดงามทีเดียวเลยนะคะ วันนี้มารับอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ มาเล่าในบรรยากาศของน้ำตกแห่งนี้นะคะ เด็กๆคะมาฟังนิทานกันเลยค่ะ เรื่องโป้งจ๋า นี่ค่ะ โป้งจ๋าขี้เหงา แสนเศร้าเดียวดายเพื่อนไกลห่างหาย ดูคล้ายถูกทิ้ง ชี้กลางนางก้อย คุยฝอยสนุกยิ่ง เลือดเล่นลืมทุกสิ่ง โป้งนิ่งเศร้าใจ ระยะไกลห่าง กั้นกลางเอาไว้ โป้งจ๋าท้อใจ ไร้เพื่อนพึ่งพิง ไปเที่ยวทะเล ฮาเฮเสียจริง โป้งจ๋าเหงายิ่ง ไม่สุงสิงใคร วันหนึ่งแดดดี สุขีสดใส ลมพัดดอกไม้ กลีบใบร่วงมา ห้านิ้วขยับ ขวาหมับเข้าหา ดอกไม้ชักพา ให้มาใกล้กัน ไปอยู่ไหนมา โป้งจ๋าเพื่อนฉัน มาเล่นด้วยกัน ยังทันเวลา แปลงร่างเป็นบอล กระดอนไปมา เครื่องบินเหินฟ้า ร่อนพาเพลินฝัน แปลงร่างเป็นหมา เงามาประจัน ห้องงงงงง เล่นซ่อนแอบกัน เธอฉันเพื่อนสี สนุกสุขสันต์เล่นกันทุกที่ ไปเที่ยวกันสิ ยินดีพร้อมหน้า เป่าฟองสวยใส ลอยไปบนฟ้า ไอศครีมนั้นหนา มากินเร็วพลัน ทุกนิ้วคือเพื่อน ไม่เบื่อหน้ากัน บอกรักทุกวันโป้งนั้นดีใจ ลองมองให้ดีเพื่อนมีอยู่ไกล ไม่ห่างไม่ไกล เปิดใจพบเจอ กอดกันเอาไว้ ประสานใจฉันเธอดีใจที่ได้เจอเพราะเธอคือเพื่อนกัน เป็นไงล่ะคะเด็กๆคะโป้งจ๋านะคะโป้งชี้กลางนางก้อยนะคะทุกนิ้วมีความสำคัญหมดเลยนะคะเด็กๆจ๋าลองขาดนิ้วหนึ่งไป นะคะเป็นอย่างไรคะไม่ครบใช่ไหมคะเมื่อกี้โป้งบอกว่าให้ทำเป็นบอลใช่ไหมคะเป็นหมา แล้วก็รักกันรักกันรักกันแบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆจ๋านิ้วทุกนิ้วมีความสำคัญหมดอย่างที่ครูบอกเลยนะคะนิ้วโป้งมีความสำคัญยิ่งเลยนะคะเด็กๆลองจับดินสอดูโดยที่ไม่มีนิ้วโป้ง ลองตักอาหารเข้าปากดูโดยที่ไม่มีนิ้วโป้งได้ไหมนะคะไม่ได้นะคะไม่มีความแข็งแรงนะคะนิ้วโป้งเลยมีความสำคัญและก็ทุกๆนิ้วมีความสำคัญหมดเลยนะคะนิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้จักรักเพื่อนรักกันนะคะแล้วก็เห็นความสำคัญของนิ้วทั้งห้าเลยว่ามีความสำคัญอย่างไรอย่างเด็กๆเนี่ยตัก อาหารเข้าปากหยิบจับดินสอนะคะฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงแล้วก็ฝึกท่าทางกับกล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยนะคะเอาละค่ะหน้าที่ของเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะครูอิ๋วให้ถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้ปกครองแสดงท่าทางกับนิ้วนะคะต่างๆเลยที่เด็กๆทำได้หยิบจับสิ่งของมานะคะด้วยนิ้วมือทั้งห้าเลยถ่ายร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะ ค่ะบรรยากาศวันเด็กวันนี้นะคะท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสวยสดงดงามนะคะ น้ำตกอันแสนสวยเลย วันหยุดนะคะ หาโอกาสไปพักผ่อนกับท่านผู้ปกครองได้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยยังแน่นหนาอยู่แต่เราป้องกันตัวเอง เรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ คงไม่มีความน่ากลัวมากมายขนาดนั้นนะคะ ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ รอชมภาพอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ